สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำกระถางต้นไม้จากขวดน้ำอัดลมสวยๆแบบนี้นะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำการตัดสติกเกอร์ออกก่อนเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการติ๊กเส้นที่เราต้องการจะตัดนะคะ โดยด้านบนนะคะ จะตัดห่างจากขอบขึ้นมาหนึ่งเซนติเมตรนะคะ นี่นะคะพี่อ้อมก็จะใช้เมจิกนะคะ เขียนเป็นเส้นก่อนค่ะ นี่นะคะ และส่วนด้านล่างนะคะ เราก็จะตัดห่างจากขอบลงมาหนึ่งเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้เมจิกวาดเป็นเส้นไว้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราได้จุดที่เราต้องการตัดนะคะ เราก็ตัดด้านบนออกก่อนเลยแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดออกไปเลย นะคะ เมื่อตัดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อ้อมก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดเล็มขอบด้านบนค่ะ เพื่อให้เรียบๆนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ เช็ดทำความสะอาดด้านในค่ะ นี่นะคะ เมื่อสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการตัดเป็นเส้นนะคะ โดยจะแบ่งครึ่งขวดก่อนนะคะ นี่นะคะ โดยที่พี่อ้อมจะตัดตามเส้นแบ่งครึ่งขวดนะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็ตัดลงมาให้ถึงเส้นที่เราขีดไว้นะคะ โดยที่พี่อ้อมจะตัดแบ่งทีละครึ่งขวดนะคะ ซึ่งข้างขวดนะคะ ก็จะมีเส้นแบ่งครึ่งกลางอยู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการแบ่งครึ่งอีกหนึ่งส่วนค่ะ โดยทำการจับมุมทั้งสองข้างเข้าหากันนะคะ แล้วก็บีบแบบนี้นะคะ เราก็จะได้จุดกึ่งกลางพอดีค่ะ นี่นะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการแบ่งครึ่งปีกย่อยอีกนะคะ โดยใช้วิธีเดียวกันค่ะ เราจะจับมุมทั้งสองข้างเข้าหากันนะคะ แล้วบีบแบบนี้ค่ะ เราก็ตัดตามรอยที่เราบีบลงมาได้เลย แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำเหมือนกันแบบนี้จนรอบขวดเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราตัดจนรอบขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการตัดแบ่งครึ่งปีกย่อยอีกนะคะ เพื่อให้เป็นเส้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นเส้นเล็กแล้วนะคะ เราก็สามารถกะโดยระยะสายตาได้เลยนะคะ เราก็ตัดแบ่งครึ่งได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ตัดแบบนี้จนรอบขวดเลยนะคะ นี่นะคะ สาเหตุที่เราตัดทีละส่วนนะคะ เพื่อที่เส้นจะได้จับคู่ได้พอดีนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราตัดจนรอบขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้กับเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะใช้เมจิกนะคะ ติ๊กจุดที่เราจะตัดนะคะ โดยจะวาดเป็นเส้นทะแยงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะลากจากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ โดยฝั่งขวามือนะคะจะสูงนะคะ แล้วก็ลากเอียงลงมาฝั่งซ้ายนะคะ นี่ค่ะ เป็นเส้นทะแยงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็วาดจุดเป็นจุดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โดยที่เราจะวาดให้ตรงกับเส้นด้านบนนะคะ โดยที่เราจะวาดช่องเว้นช่องแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้คัตเตอร์นะคะ เจาะตามรอยที่เราวาดได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าคัตเตอร์อาจจะโดนนิ้วเราได้ค่ะ แล้วเราก็ตัดจนรอบขวดเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ พี่อ้อมก็จะทำการลบรอยเมจิกนะคะ โดยจะใช้เป็นแอลกอฮอล์นะคะ ฉีดใส่กระดาษทิชชู่ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ทำการเช็ดรอยเมจิกออกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เช็ดนะคะ เมื่อเวลาเราพ่นสีสเปรย์นะคะ ตัวรอยเมจิกก็จะยังปรากฏอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องลบออกก่อนนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ทำการเจาะรูเพื่อระบายน้ำที่ก้นขวดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พี่อ้อมก็จะเจาะทั้งหมด ห้า จุดค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำการร้อยเข้าไป โดยจะจับเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือมุมใดมุมหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ แล้วบิดมาฝั่งซ้ายค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะร้อยช่องเว้นช่องแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ โดยจะจับเส้นฝั่งขวามือนะคะ แล้วบิดมาฝั่งซ้ายค่ะ นี่นะคะ โดยที่เราจะจับเส้นเว้นเส้นค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะสังเกตว่าด้านบนก็จะเหลือช่องว่างแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะจับเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ บิดมาฝั่งขวาแบบนี้ค่ะ ก็จะสังเกตได้ว่านะคะ สองเส้นก็จะไขว้กันพอดีแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะจับเส้นที่อยู่ฝั่งซ้าย บิดมาฝั่งขวา แล้วเราก็ร้อยเข้าไปในช่องเดียวกันแบบนี้ค่ะ ทั้งสองเส้นก็จะไขว้กันเป็นรูปกากบาทพอดีแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้จนรอบขวดเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำแบบนี้จนรอบขวดเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำไปพ่นสีสเปรย์กันเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะพ่นเป็นสีส้มนะคะ เมื่อพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปตากแดดให้แห้งค่ะ เมื่อสีแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะวาดตกแต่งเป็นรูปดอกไม้นะคะ โดยจะใช้เป็นสีโปสเตอร์เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ เราก็จะใช้สีดำนะคะ ติ๊กเป็นตัวเกสรเข้าไปก่อนเลยแบบนี้นะคะ ติ๊กให้รอบขวดเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถวาดลวดลายได้ตามใจชอบเลยนะคะ ซึ่งวันนี้พี่อ้อมก็จะวาดเป็นรูปดอกไม้ค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำสีต่างๆนะคะ มาทำเป็นกลีบดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ โดยทำการติ๊กเป็นจุดห้าจุดนะคะ รอบเกสรค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใช้สีต่างๆแบบนี้นะคะ เพื่อความสดใสของดอกไม้นะคะ นี่พี่อ้อมก็จะใช้เป็นสีฟ้า สีเหลือง และสีขาวนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยสีต่างๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระถางต้นไม้สวยๆค่ะ